สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่มารับชม วันนี้ก็ มาแวะหาทีมงาน สุไลมานการก่อสร้างครับ เครือข่ายเถ้าแก่น้อยนะครับ นี่ก็ไม่ได้มาเกือบอ่ะเดือนกว่าๆนะครับ อืมอันนี้ก็มาอัปเดตสักหน่อย แวะมาหา ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้หมด ไปเกือบครึ่งภูเขาหรือยัง อันนี้ก็หลังจากที่ผมถ่ายคลิปล่าสุดก็ อืมหมดไปเยอะนะครับลูกรังนี้แถวที่แมคโครอยู่ อ่ามันจะเป็นช่วงชั้นนะครับอ่าตรงนู้นนะครับ เป็นที่ อ่าเส้นๆนะครับอ่าจะมีแอ่งตรงนั้นนิดนึง อ่าแล้วก็ตอนนี้ก็มาปั๊บอืม หายไปเยอะเลยตอนนี้อืมแล้วก็ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็มันก็จะสูงเท่ากับ หัวมุมตรงนั้นนะครับ อ่าที่ดำอยู่อ่า ก็หายไปเยอะอยู่ อืม ดูจากคลิปก่อน วันนี้ก็มีรถของ อาร์ เอส ครับอ่า Civil Engineering ก็มารับดิน เหมือนกันครับบ่อนี้อ่าแมคโครตักอยู่คันเดียว สามสองศูนย์ ดี อืมก็ต้องรอคิวนะครับอืม นานเลยนะครับแต่ละคัน คร่าวๆก็เมื่อกี้ คุยกับอ่าผู้ อ่านับคิวอยู่เมื่อกี้ เจ้าของบ่อ ก็เห็นว่ามีรถของ อาร์ เอส วิ่งอยู่แปดคันครับเป็นหกล้อหมดเลย แล้วก็เป็นของสุไลมานก่อสร้างก็อ่าหก เจ็ดแปดคันเหมือนกันอ่าน่าจะมีสิบหก คันได้นะครับวันนี้วิ่งแต่ละคันก็ได้สี่สาม อ่าหรือไม่ก็จะเข้าห้าเที่ยวแล้วนะครับอ่า คิวยาวเหยียดเลยนะครับ อาร์ เอส ก็ถมอ่าใกล้กับบ่อตรงนี้ก็ประมาณอ่ะไม่ไกลครับอ่ะสองกิโลได้ แต่ก็ของสุไลมานก็อ่ะเกือบ สี่ห้ากิโลเหมือนกันอ่ะที่ถมที่ลงก็เป็นติดถนนสายสี่หนึ่งแปดนี้ครับ อ่ะเลยจากอ่าโคตรโหนดไปนิดนึง เดี๋ยวก็เราจะไปอยู่ข้างบนครับอ่ะไปอัปเดต กับอ่ะสามสองศูนย์ ดี เห็นวันนั้นเถ้าแก่น้อยแกโพสต์อ่าแมคโครก็ บุงกีแหกเลยครับวันนี้ก็ไปดู การเชื่อมหรือว่าแกซื้อของใหม่มานะครับก็มาดูใกล้ๆกันครับ ของ อาร์ เอส นี่ รถอืมแต่งเกือบทุกคันครับเห็นนายหัวบอกเมื่อกี้ขับของ อาร์ เอส แก ซื้อมา ให้ลูกน้องแต่งเลยนะครับอ่าชุดไฟนะครับอืม ชุดกระจกครับสั่งมาเป็นลังๆเลยนะครับอืมถ้าใครชอบก็เอาไปใส่รถได้เลย อันนี้นะครับอืมโอ้โหถูกใจครับถ้าเป็นสายแต่งนี่ก็โอ้โหถูกใจเลยดูครับคันนี้ครับ แกชอบแต่งครับดูครับมาแบบอืมเต็มเลยโครมโครเมียมเลยนะครับกระจังหน้านะครับ อืม ของฟรีนะครับเถ้าแก่ซื้อมาให้เราแค่ไปติดเท่านั้นเองไม่ต้องออกเงินกระเป๋า โอ้ ส่วนใหญ่ก็เป็นสองสี่ครับอ่าแล้วก็สองหนึ่งศูนย์ รถของ อาร์ เอส โอ้โหดูครับดูครับ มีเอียงมีเอียงครับอืม ไอ้ยาทำท่าไหนหรือเปล่าคันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าใจร้อนนะครับอย่าประมาท อย่าทางขึ้นนี่โอ้โหสุดยอดเลยครับในหัวคนขับแมคโครครับทำโอ้ได้อย่างสวยงามนะครับ อืม มีคนขับดีก็ ขับสบายเลยนะครับปลอดภัยเลยอืม อืม รอๆเลยนะครับตรงนี้ อืม เอามาดูใกล้ๆกันนะครับอืมโหสุดจัดครับในหัว ขาโหด ของสุไลมานการก่อสร้างครับ โอ้วันนี้ใส่ฟันปีศาจแหลมมากเลย โอ้ไม่น่าถึงโอ้คลั่งครับ ดุเดือดเลย โอ้ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ โอ้โห สภาพรถครับ ทนเหมือนกันครับคันนี้ สามสองศูนย์ดี โอ้โห โอ้โห สุดยอดสุดยอด โอ้อันนี้ก็จัดใส่ของ อาร์ เอส โอ้ โอ้โหควันออกเลยครับ โอ้ โอ้โห อืม โอ้ลูกรังสวยๆเลยนะครับอืม โอ้บุงกียังลั่นเลยนะครับอืมโอ้โหควันควันครับ โอ้ดูครับที่ปะนะครับอ๋อเป็นข้างนะครับ เป็นด้านข้างของบุงกี บรรยากาศนะครับอ่ะดู บอที่บอนะครับ โอ้เป็นแอ่งน้ำหมดแล้วนะครับตอนนี้โอ้ถ้าจะ ขุดก็โอ้โหต้องใช้เครื่องสูบน้ำครับ ท่อสูบซิ่งเลยครับถึงจะแห้งครับถ้างั้นก็ ใช้เวลานะครับถ้าท่อสูบธรรมดา อืม อ่าตอนนี้ก็เป็นสามซีนะครับของสุไลมานการก่อสร้าง อืม ถือว่าทนมากเลยนะอ่าบุงกีของ สามสองศูนย์ดีคันนี้อ่าซื้อมา วันนั้นแกบอกประมาณห้าหมื่นนะครับ พร้อมกับอ่าด้าม ด้านหลังมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับห้าหมื่นนี่โอ้ทนอยู่เหมือนกัน หมดไปอ่ะเกือบครึ่งภูเขานะครับอืม อืมแสดงว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันอ่าบุงกีนี่เหล็กอย่างดี โอ้โห อันนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ อืม โอ้โห ได้ยินเสียงเลยนะครับอ่าเพราะ โดนทรายนะครับ พอนานๆก็จะได้ยินเสียงครับอ่าจาระบีก็เริ่ม อ่อน เหล็กก็จะเริ่มเสียดสีอืม เอ้าแตรก็ยังมีนะครับ ในสัญญาณแตรแล้ว ก็ได้ อืม ดูเลี้ยวนะครับ โอ้รถหนัก ต้องทำสองรอบนะครับอืม อย่าฝืนเลยนะครับรอบเดียว มันจะไม่คุ้มครับอืม อืม ตอนนี้ก็มาอยู่ด้านหน้าของตัวรถบ้างมุมมอง แล้วก็จะขอจบด้วยมุมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะไปต่อที่ เขาลงลูกรังกันครับอ่ะก็ตอนนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วยังหรือว่าอีกตั้ง สองสามวันอีกกว่าจะเสร็จ เดี๋ยวจะตามคันนี้ไปเลยนะประเดี๋ยว อืม ก็สามสี่กำลังรอเลยนะครับ อืม ก็ใส่ อ่ะเยอะอยู่เหมือนกันอ่ะถือกับแบกนะครับเมื่อกี้เห็นดูดูอยู่ อืม โอ้ถ้ามีสองคันนี่อืมโอเคเลยนะครับ คันหนึ่งก็ตักไปพลางๆคันหนึ่งก็ อ่าขวดแล้วก็เกาไปสต็อกให้อีกคันหนึ่งตักใส่ครับ รถเยอะแบบนี้นะครับ จะดีเลย แบบนี้ก็ไม่ไหวต้องขวดเกาแล้วก็มาตักใส่อีกทีหนึ่ง อืม โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะไปรอที่รถแล้วก็จะตามรถคันนี้ไปประเดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์กด subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เดี๋ยวก็ จะมาอัปเดตอ่า ให้ชมกันอีกอ่าเรื่อยๆอ่าเดี๋ยวก็จะมาแวะบ่อยๆหน่อยนะครับ กับทีมงาน สุไลมานการก่อสร้างอืม ก็หมดช่วงหน้าฝน หายไป สามสี่ วันแดดออก งานถมก็เริ่มดำเนินการ อ่าโอเคเดี๋ยวก็จะขอตัวก่อนนะครับ